เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนบ้านนา เมื่อวันศุกร์หันวันศุกร์ที่ยี่หาเขาตะเลกวิ่งจับคู่บ่เขาพี่น้อง เพิ่นให้หนึ่งกับสองเพิ่นไปเป็นเน้นหนึ่งพี่มาเข้าตัวร่องคือสองสองนี่คือมาบนล่างนะพี่น้องเนาะสองมาบนล่าง เพิ่นก็มาเน้นติดสองสองเจ็ดพี่ บ่เข้าพี่น้องจับคู่บ่เข้าเลขมันออกนี่ บนออกศูนย์ศูนย์สองล่างคือสองศูนย์ ถ้าเลขวิ่งเพิ่นนี่ เข้าบนล่างนะพี่น้องเด้อเลขวิ่งเข้าบนล่างเข้าที่สอง เข้าบนล่างเลยเลขออกศูนย์สองและ สองศูนย์
นี่ดาบทั้งหมดแต่ของมัดต้อง ของมัดแล้วอ่ะ
อ่ะมาตามกันต่อ
คุณมีของอัพบ่
ลาวพัฒนา
ไม่ใช่
เซียนบ้านนา
ของสายฟ้า ของมังกร เป็นแสง
วันจันทร์ วันจันทร์ยี่สิบแปด
นอกจากคนพระ คนคนสายป่า คนเกม
ผลชอบเปิด
บ่อัพ
อัพคือหก
ดูไอ้มอนดู
ตุลาหกเจ็ด
เอ้าทำไมผมลงของแบบ เทียมมันไม่ใช่ เทียมเขาไม่มี
ลาวพัฒนาเซียนบ้านนา
คนอีกคนหนึ่ง เสือบัว โอ้ย เหตุผลปะ เหตุผลเหตุผลเหตุผลแต่เอาหมดเมื่อกี้มันจะเป็น ตอนนั้นไหม ตอนนั้น เออ บอกว่าที่คิดตอนนั้นที่ใช้บุญของบ่
ใส่ใส่กับเพียงใส่
โอ้ยใส่น้อยมา
วิน
ไม่เดี๋ยวขอทีเลย แรง
สี่
ไปเดี๋ยวก็สายตาไปเทสเลยกับ
ห้า
เดี๋ยวจะลองมั่งเจ๊เงียบนะของลองมั่ง
หนึ่ง
เออ
สอง สาม เลขวิน สี่กับห้า หนึ่งสองสาม
แสงเป็นหยกแอบข้าง มันจะไปเข้าไป ก็สี่
เลขวินนี่มานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ คือสี่กับห้าคือหนึ่งกับสองหนึ่งกับสามนี่ก็มานำกันได้
มาหมดมา ยังไม่ถึง
วิ่งบนล่าง
หมดแล้วค่าเป็น เรื่องมันไม่มีกันเลยนะเฮ้ย เฮ้ย สู้ได้
สี่
พอยัง ฮะ
ห้า
เชื่อ ชิบหายแล้วหมดเขาค่าเต็มเลยตายแท้
เพิ่นเน้นให้สี่ เบิ่งมันสิมาตัวเน้นบ่พี่น้องว่ามันหนึ่งมาตัวร่อง เบิ่งงวดนี้สิมาตัวเน้นมาตัวเด่นบ่
พอนะ อ๋อ
เด่นสี่รองห้า ขี่มาบ่สี่หรือขี่มาห้า
เนี่ยไม่เห็นดีเลยอยากจะ ไอ้วันถ้าเป็นนางอยู่ฉีดเปิดเปิดถึงค่ะ ไม่ใช่ เปิดก็ไม่หา อีเปิดถึง
ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม
เหมือนเดิมไม่ถึง สี่ล้านเขา มันยังเฮ็ดเบิ่งมันเฮ็ด มันเฮ็ด เอาคนยังดีไอ้หมดสามคน
สี่หนึ่ง
นี่พอจะมีสี่ เอาคน
สี่สอง
เอา เอา คนสายฟ้า สายฟ้า
สี่สาม
ไม่ เอาคน
ส่วนเลขสามตัว สาม
นี่มัน
สี่
นี่มัน
สอง แปด ห้า
ไอ้มัน
สาม เลขสองตัวเพิ่นก็ให้เลขสามตัวเพิ่นก็ให้มาสองคู่เนาะพี่น้อง
ชี้ชี้ชี้
เพิ่นเน้นให้สี่สอง
สี่ร้อยป๊าดแตก
แล้วก็หาสามสองคู่สองหาง เลขหกคู่บนล่างไปกลับได้พี่น้องได้อเลขบ่ได้ปักหลัก เลขของเพิ่นบ่ได้ปักหลักเฮากับบนล่างไปกลับ เน้นในสองคู่ เลขสามตัวงวดนี้บ่เน้น งวดที่แล้วก็บ่เน้นหรอกพี่น้องเลขสามตัว
อ้าวกับของผม
ป๊าดแตกเจ็ดร้อย ป๊าดแตกเทื่อเดียวเจ็ดร้อยแปดสิบ
สี่ เขาเก่ง
สุดยอดเหรียญสามบาทแตกเจ็ดร้อยแปดสิบ
มาก
เน้นในสองคู่สองหาง เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับได้ขีดทวนอีกรอบ ลาวพัฒนาของเซียนมันนา
ก็ต้องนับเวลาไปหรอก
วันที่ผ่านมาก็คือเขาเลข วิ่งนี่เขาบนล่างนะพี่น้องเนาะ เพื่อนให้ เลขวิ่งนี่คือสี่กับห้า หนึ่งสองสาม
น้ำมันที่ผม
ส่วนวิ่งลูดนี่สี่กับห้า เน้นสี่ล่องหาระวังได้พี่น้องเอ้ย งวดที่แล้วก็ เขาตัวร่องบ่ได้เขาตัวเน้นระวังหา ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม เลขสามตัว สามสี่สองแปดห้าสาม สองตัว ห้าสามสี่สอง บนล่างไปกลับได้พี่น้องบนล่างไปกลับเด้อ เลขคนว่าได้ปักหลัก
น้ำมันที่เขา
บนล่างไปกลับก็จะลืม ห่อกันไว้นะ เอาขอบคุณขอบคุณเซียนมาหน้าหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮา โชคหมานกันสุผู้สุคน รวยๆเฮงๆปังๆกันอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆกันเอา ขอให้สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สุคน
ความยาก หมอฝันลงเลยหมอฟัน
เอาเพชรพารวยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้พี่น้องเด้อ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เออเฮ็ดยาก